สวัสดีครับ เดี๋ยววันนี้จะมาฟังไฟล์เสียงที่ผมให้เพื่อนๆวิจารณ์หรือว่าพูดอะไรก็ได้ที่เกี่ยวกับตัวผม ซึ่งเพื่อนๆเหล่านี้ก็ถือว่ารู้จักกันมาเป็นสิบปี เพื่อนสนิทเลยแหละนะครับ แล้วก็มันจะพูดอะไรกันบ้าง เดี๋ยวเรามาฟังกันนะฮะ
ตั้งแต่กูรู้จักมึงมา มีคำถามหนึ่งที่ยังค้างในสมองกูอยู่ก็คือ มึงโตมาได้ยังไงวะ ถ้าพวกกูไม่คบมึงเป็นเพื่อนอะมึงจะมีเพื่อนหรือเปล่าวะ
กูคงไม่มีเพื่อนแล้วอ่ะกูคงไม่มีเพื่อนแล้วอ่ะ
อ่ะกูแถมให้อีกอันหนึ่ง
เอาแถมอีก
เอาคลิปนี้ไป ลงด้วยนะเว้ย มีคนเคยบอกมึงไหมว่ามึงอะเป็นคนที่โชคดีมากเลย เพราะว่าอะไรรู้ไหม
อ่า
มึงมีเพื่อนที่หน้าตาดีที่สุดในโลก
เหี้ย กูนี่แบบน้ำตาไหลเลย กูจะลงคลิปให้มึงเลย ประกาศให้ทั้งโลกรู้รู้เลยว่าพวกมึงหน้าตาดีแค่ไหนนะครับ
เป็นคนมี มีสไตล์
มีสไตล์
มีสไตล์เป็นของตัวเองค่อนข้างเยอะ รองเท้าก็จะค่อนข้างแบบหลากหลายนิดนึงนะครับเหมือนพันไม้
ผมไม่ดูถึงรองเท้าเลยนะ
ในในป่าอเมซอนอะไรประมาณนั้นเลย
เดี๋ยวเดี๋ยวเดี๋ยว
แล้วก็ แต่เขาน่ารักนะครับน่ารักเป็นคนง่ายๆ
อ๋อ
แต่ว่าก็ไม่ง่ายเท่าไหร่นะครับ
ง่าย
ประมาณนี้ครับ
อ๋อ มีความ complicate นะฮะ มีความแบบซับซ้อนนิดนึงนะครับ ยากที่จะอธิบายได้นะฮะ
พูดถึงสิ่งที่โดดเด่นเกี่ยวกับตัวตนของโป้ยนะครับ อย่างแรกก็คือการแต่งตัว
ทำไมเสียงมันเพราะจังวะ
รสนิยมในการแต่งตัวนี่ดู แตกต่างจากเพื่อนคนอื่น
ไอ้
ดูแปลก
บอกไม่ถูกว่ามันเป็นยังไง
ไอ้
บอกได้แค่ว่ามันดู โดดเด่นดูเป็นเอกลักษณ์
ดีหรือเปล่า
ไอ้ยะ
ที่สองก็คือเวลาอยู่กับเพื่อนๆโป้ยจะดูเป็นคนง่ายๆยังไงก็ได้
อืม
ใครว่าไงก็ว่าตาม เวลาชวนไปไหนก็จะถ้าเขาว่างเขาก็จะตอบรับ ไม่ค่อยปฏิเสธเพื่อน อย่างสุดท้ายก็เป็นเรื่องบุคลิกครับ
ครับ
สังเกตจากความเคลื่อนไหวต่างๆใน Facebook โป้ย
ครับ
อย่างการชอบร้องเพลง cover การ ชอบทำกิจกรรมต่างๆ
ครับ
ก็ทำให้รู้สึกว่าเป็นคนที่มีความมั่นใจในตัวเอง
ครับผม
กล้าแสดงออก
ครับผม
ซึ่งก็เป็นเรื่องที่ดี
อ่า เป็นเรื่องที่ดี
อ่าโอเค
ครับ
ขอบคุณครับ
ถ้าจะนึกถึงบักโป้ย
มึงเก๊กเสียงทำไม
ก็คง
มึงเก๊กเสียงทำไม
นึกถึงหุ่นกระป๋อง กล้ามตูดใหญ่ๆตัวหนึ่งละมั้ง คิดอะไรเท่านี้
โอเค ขอบคุณมาก และทีนี้ก็จะมาให้คุณแฟนรีวิวให้ฟังบ้างนะครับ ที่เรารู้จักกันมานะครับสามปี แต่ว่าก็สนิทกันมากๆนะครับ แทบจะรู้ไส้รู้พุงกันหมดแล้วนะตอนนี้เขาคิดเห็นอย่างไรนะครับ
อืม โอเคค่ะ
ให้รีวิวหน่อยสิ
โอเค <laughs> โอ้ยเขินอ่ะจริงเหรอ
<laughs>
ก็ ตอนที่ <laughs> รู้สึกว่าคนเนี้ยแบบเก๊กมาก แล้วก็ดูแบบว่าตัวดูเท่ดู หลงตัวเองอะไรอย่างเงี้ย <laughs> พอพอได้มารู้จักตัวตนจริงๆแล้วนะคะ คนที่รั่วมากค่ะ เข้าถึงง่าย friendly นะคะ เกรียนมากๆนะคะ เท่าที่รู้จักกันมานะแบบเกรียนสุดๆนะคะ ที่ชอบนะคะก็คือมีความแบบเอ่ออบอ้อมอารีนะ จริงๆ คือเป็นคนละเอียดอ่อน คือไม่คิดว่าจะเป็นคนผู้ชายที่ละเอียดอ่อนขนาดนี้ คือมีความแบบเข้าอกเข้าใจคนอื่น คือเข้าใจเราทุกอย่างละเอียดอ่อนมากนะคะ ผิดกับ <laughs> ผิดกับภาพพจน์ภายนอกนะคะ แล้วก็มีความแบบเอ่อชอบเรื่องธรรมะธรรมโมอะไรเงี้ย อันนี้คือผิดคาดสุดๆนะคะ คือเป็นคนดีกว่าที่ เห็นภายนอกจริงๆ
อันนี้ถูกจ้างมาพูดป่ะครับเนี่ย
<laughs> ไม่ได้ อันนี้คือพยายามพูดดีที่สุดแล้วนะคะ อันนี้คือ
โอ้ไม่
<laughs> ก็ประมาณนี้นะคะ จริงๆก็มีเรื่องให้สาธยายเยอะค่ะแต่ว่าถ้าพูดในนี้ก็อาจจะแบบ
ครับ
เดี๋ยวแบบจะรู้ธาตุแท้เยอะกว่านี้นะคะ
ครับ ครับผม
ประมาณนี้ โอเค